สวัสดีครับ ผมพามาชมบ้านสวนนะครับ ขนาด1ไร่ บอกเลยว่าบ้านหลังใหญ่โตมากครับผม แปลงนี้อยู่ตำบลตลิ่งชันอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีล้อมรั้วอะไรให้เสร็จเลย1ไร่เต็มเต็มโฉนดคุดแดงติดถนนสาธารณะมีเพื่อนบ้านครับผมคุณผู้ชมดูนี่ ให้ดูก่อน ถนนด้านหน้าเป็นถนนหินคลุกนะ คู่กับคลองส่งน้ำเล็กๆ บรรยากาศคือดีสุดยอดนะ บอกเลยดีสุดยอดมาก <laughs> ณวันที่ถ่ายนี่คือวันที่พายุเข้าฝนตกกระหน่ำอะไรมากที่สุดแล้ว นั่นคือเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าแปลงนี้ <laughs> น้ำไม่ท่วมครับ น้ำไม่ท่วมครับ หลังนี้ 1,490,000 บาทโฉนดคุดแดงครับ พร้อมโอนไปเลยนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันสวยยังไง ข้างหลังมีสวนด้วย แล้วครัวที่นี่สวยมากๆ ใครชมไม่ถึงห้องครัวนะผมบอกเลยว่าพลาดมาก ขอบเขตดูง่ายครับ ตามรั้วเลยเนี่ยมันจะมีหมุดอยู่ นะออกไปด้านหน้านะครับ 20 เมตร แล้วก็ลึกลงไปด้านหลัง 80 เมตร เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า เห็นไหมครับ ด้านข้างเขาก็จะ ทำร้านค้าร้านขายข้าว มีไฟไล่ทางอะไรให้เสร็จเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหยี่ยวที่ดินครับ สวัสดีครับผมยศครับผมเดี๋ยวพาไปดูเลย อันนี้คือเพิ่งสร้างเสร็จนะ คือเศษเดี๋ยวเขามาเก็บอีกทีหลัง หลังนี้เป็นบ้านที่รีโนเวทมาใหม่นะครับนะ เป็นบ้านเก่าที่รีโนเวทมาใหม่ทั้งหลังเลย ไม่แทบไม่เหลือเค้าโครงเดิมเลยนะครับผมเซเว่นส่งผ่านเมื่อกี้เซเว่นแวบมาหน้าถนนนะเนี่ยเมื่อกี้เซเว่นแวบหน้าถนน ห่างจากเซเว่นตลาดนะ ตลาดนัดใหญ่มีทุกวันเลย2 กิโลครึ่ง เซเว่นตลาด2 กิโลครึ่ง ร้านค้ามีอยู่ข้างๆนะ ตรงนู้นเป็นถนนลาดยางครับผม นั่นนะครับ ฝั่งที่รถเขาเข้ามานะคือถนนลาดยางแล้วนะ เราลงมาจากถนนลาดยางประมาณสัก200กว่าเมตรเท่านั้นเอง สบายๆชิวๆ ไป เดี๋ยวผมพาไปชมในบ้าน นะครับผม หลักๆนี่คือเขาจะทำไอ้พวกโรยหินอะไรไว้ให้เสร็จแล้ว แต่งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ด้านหน้าบ้านก็มีชานไว้นั่งนะ เผื่อใครจะเอาโต๊ะเอาตู้ เอาเก้าอี้อะไรมาตั้งนะ เห็นไหม มีติดไฟทำฝ้าเรียบร้อย คือรีโนเวทมาให้พร้อมเข้าอยู่เลยอะ บรรยากาศมันชิลมากจริงๆนะ มันเป็นบ้านแบบ บ้านชนบทเลยอะนะคุณผู้ชม แล้วเดินทางง่ายมาก นะ ลงมาจากถนน4เลนอะประมาณสัก2 โลเท่านั้นเอง ตลาดใหญ่ ตลาดสุขใจมาร์เก็ตนะคุณผู้ชม มาร์เก็ตที่ใหญ่กว่าเซเว่นอะแค่ประมาณ2 โลอะแค่นั้นเอง แต่ว่าเลยไปอีก500 เมตรก็เป็นเซเว่นแล้ว ตลาดก็อยู่ตรงนั้นนะ เข้ามาในบ้านนะครับผมก็จะเจอกับห้องโถงใหญ่ๆ คือ คืออันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยเป็นห้องนอนนะไม่มีเฟอร์นะไม่มีเฟอร์คือบ้านเนี่ยคือเมื่อก่อนมันเป็นบ้านโล่งๆมันคือมีแต่โถงอะเมื่อก่อนอะมันมีแต่โถงเท่านั้น นะแต่อันนี้คือมา renovate ใหม่ปรับใหม่ กั้นห้องอะไรเพิ่มใหม่เนี่ย เห็นนะ ทำกระเบื้องนะทำทาสีทำฝ้านะครับ ปรับ ให้ใหม่หมดเลยนะแล้วก็เนี่ยมาอีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโถงกว้างๆนะคุณผู้ชมคือ มากั้นห้องเพิ่มได้ นะอันนี้คือมันจะโล่งจัดบางคนอาจจะโล่งเกินไปบางคนอยากจะทำเพิ่มอีกห้องก็จัดไปเนี่ยโซนที่เขาเก็บของเนี่ยคือเอามาทำเพิ่มได้นะเนี่ยระบบไฟสวิตช์เนี่ยก็คือมีเห็นไหม เนี่ยตอนนี้ก็คือเห็นไหมเนี่ยผมเปิดปิดเนี่ยเห็นไหม ตอนนี้ก็เปิดไฟอยู่เนาะน้ำไหลไฟติดนะครับผม เดี๋ยวมาเจอไฮไลท์นะตรงครัวนะเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวมาเจอห้องครัว <laughs> แต่ก่อน อันนี้คือเป็น ห้องน้ำครับผมนี่ห้องน้ำก็ ทำเรียบๆดีห้องน้ำในบ้านหนึ่ง ห้องน้ำข้างนอกอีกหนึ่ง ออกมาห้องครัวด้านหลังโอ้โหเป็นไง โล่งไหม นี่ ที่ผมบอกเห็นไหมนี่ โล่งจัดๆเลยนะชอบมาก <laughs> เปิดมากโล่งมากดีมาก แล้วก็จะมีสวนตรงนั้นนะโอ้โหถ้าทำเป็นแบบสวนครัวหน่อยนะพวกพริกกะเพรามะเขืออะไรอยู่ตรงนั้นนะโอ้โหเราก็เด็ดกินได้เลยเนี่ยมาทำตรงนี้เนาะซิงค์เขาติดไว้แล้วมันใช้ได้นะไม่ใช่มันใช้ไม่ได้นะ มันใช้ได้นะเอาดูดิดูนี่นี่เดี๋ยวเหลือเก็บของนิดนึงเดี๋ยวเหลือเก็บของนึง เนี่ยน้ำมันออกเนี่ยเห็นปะ ใสแจ๋วเลย เนี่ยน้ำใสแนวเลย แรงด้วยนะเอาเนี่ยดู แรงด้วยนะเส้นใหญ่ด้วยนะนี่ยังไม่ได้ติดหัวกระจายน้ำเนี่ย แรงมาก สวย <laughs> ผมบอกเลยว่าชอบโซนห้องครัวเป็นพิเศษมาก <laughs> ทำได้ครัวแบบใครชอบทำอาหารนะผมบอกเลยนะ โคตรมีความสุขเลยตรงนี้ <laughs> โคตรใหญ่เลยคุณผู้ชม นี่ผมชอบมากห้องน้ำมันเป็นแพทเทิร์นเดียวกันนะต้องดูไหมเอ้า ต้องดูแหละ <laughs> ต้องดูแหละ อ่ะ ไปดูห้องน้ำก่อนไปดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำด้านหลังก็มีนะเพื่อความละเอียดนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเหลือต่อก๊อกเนี่ยเห็นป่ะจากหัวก๊อกไปต่อเนี่ยได้ ชักโครก รางระบายคือเอามุ้งลวดมาติด เพิ่มได้เองนะหรือว่ามันเป็นห้องน้ำข้างนอกใครไม่ได้ซีเรียสก็ไม่เป็นไรนะครับผมห้องน้ำด้านนอก น้ำอ่ะนี่ อ้าวนี่น้ำแรงเลย โห เห็นไหมผมยืนฉีดอะสบายสบายทะลุโลกมากอะ โหชอบมากนะ น้ำแรงไฟติด บ้านกว้างนะครัวใหญ่ มีสวนอยู่ด้านหลังมีบ่อน้ำอยู่ด้านหลัง ล้อมรั้วให้เสร็จเพื่อนบ้านพร้อมเนี่ยบรรยากาศแบบเนี้ย feel แบบเนี้ยความชิลแบบเนี้ย <laughs> ใครชอบนะ โอ้โห มาเลยจัดมาเลย <laughs> ใครชอบจัดมาเลย อ่ะเดี๋ยวดูด้านข้างหน่อย เดี๋ยวดูด้านข้างหน่อย นี่อยู่แต่เดิมมีอยู่แต่เดิมนะอันนี้ให้ดูภาพรวมของบ้านนะให้ดูภาพรวมของบ้านด้านข้างก่อนเห็นปะอันนี้อาจจะเหลือมาโรยหินเพิ่มอีกหน่อยหรือว่าใครจะจัดเป็นโซนสวนแบบโซนดินแล้วเอาต้นไม้มาลงตรงนี้อาจจะจัดสวนหย่อมได้นะหรือว่าอยากจะลงหินเต็ม ได้ ไปเดี๋ยวไปดูในสวนกันไหมเดี๋ยวไปดูในสวนกันเดี๋ยวไปดูในสวนกัน ออกไปในสวนก็เจอยายแมน <laughs> อ่ะนี่เขาทำทางไว้ เขาทำทางไว้เห็นป่ะทำทางเดินทีแรกจะทำสองฟาก <laughs> แต่ว่ามันติดอันนี้โล่งดีทำฟากนี้นะครับผมนะแล้วแต่จะแต่งคือเอามาเดินหน้าฝนไงมาเดินหน้าฝนเนี่ยคือทำเห็นว่าเอาเสามาวางปุ๊บแล้วก็เอาหินมากอกโรยคือไม่ว่าจะฝนรั่วแค่ไหนนะครับผมก็จะไม่มีทางแฉะเพราะว่าดินแต่เดิมที่เนี่ยคือดีมากนะคุณผู้ชม ผมอยากจะให้ดูดินอ่ะคุณผู้ชมเห็นในกล้องแล้วใช่ไหม คุณผู้ชมเอ้ย คุณผู้ชมมันดำอะไรขนาดนั้นนะ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมมันดำอะไรขนาดนี้ ฮะดูเทียบ มันดำมันล้วนอะไรขนาดนี้เนี่ย มันดำมันล้วนอะไรขนาดนี้คุณผู้ชม ไม่อยากจะเคยใครชอบปลูกต้นไม้นะบอกเลยว่าต้นไม้มันรักดินแบบนี้มากนะ <laughs> ดูดิสองฟาก เขาปลูกเป็นสวนมะม่วงอยู่ท้ายบ้านกันหมดอ่ะเนี่ยฝั่งนี้เขาก็สวนมะม่วงท้ายบ้านนะ อีกฝั่งหนึ่งบ้านอีกฝั่งหนึ่งก็สวนมะม่วงท้ายบ้านเหมือนกันเหมือนกันนะแต่เราจะเดินตามทางเดินละกันเนาะ นี่ให้ดู มะม่วงอะมะม่วงจะมีน้ำดอกไม้ปนกันไปนะครับมีเขียวมีน้ำดอกไม้แล้วก็มีต้นมะนาว นะมีต้นมะนาวเห็นปะ เขาปลูกต้นมะนาวไว้ มีประปายนะแล้วก็จะมีต้นมะพร้าวด้านหลัง2ลูกต้นตาลโค่นไปแล้วเพราะมันใหญ่เดี๋ยวมันจะล้มนะก็เลยโค่นออก น้อยนา น้อยนานี่ก็ตัดแต่งกิ่ง คือต้นแต่เดิมอ่ะ อันนี้คือที่อยู่แต่บ้านแต่เดิมเลยนะเนี่ยผลไม้ต้นไม้เนี่ยชุดเนี้ยคือที่อยู่บ้านแต่เดิมนะไม่ได้ไปไหนเลยคือคลาสสิกเลย บ่อนะบ่อ ทั้งหมดนี้ใช่นะทั้งหมดนี้ใช่ดูตามขอบรั้วครับคุณผู้ชมครับดูตามขอบรั้วหน้าความกว้างของหน้าแปลงกับหลังแปลง ค่อนข้างใกล้เคียงกันผมตีเป็นค่อนข้างที่จะเท่ากันนะคือประมาณ20เมตรแต่ด้านลึกเนี่ย80เมตรนะ80เมตรทั้งสองฝั่ง เห็นไหมคุณผู้ชมด้านหลังนะ ด้านหลังนี่คือเขาก็มีบ่อเหมือนกันแล้วก็ปลูกเห็นไหม อันนี้คือแถวเนี้ยคือเขาปลูกแล้วไม่ต้องดูแลนะ ต้นไม้มันชิลมากเพราะว่าดินมันดีมากนะ ส่วนใหญ่นะคือเขาปลูกเสร็จปุ๊บไม่ต้องดูแลเลยชิลเลยอะ บ่อนี้ค่อนข้างที่ใหญ่อยู่พอสมควรนะบ่อนี้ประมาณ ผมตีคร่าวๆน่าจะประมาณงาน เกือบงานนะเกือบงาน ถ้าจะมาให้ ปรับปรุงนะ เอาศาลานะทำคันดินใหม่ทำ berm ทำ slope ใหม่นะทำคันดินใหม่เอาศาลามาตั้งหรือยื่นไปในน้ำนะทำแพยื่นเข้าไปมันมีไม้ยื่นเข้าไปในน้ำนะโอ้โหแจ๋วเลยคุณผู้ชม คุณผู้ชมเนี่ยดูเนี่ยดูร่องรอยอารยธรรมของไส้เดือนนะ คุณผู้ชม เนี่ยดูร่องรอยอารยธรรมของไส้เดือนนะครับ อันนี้คือระบบนิเวศมันเลี้ยงตัวมันเองแล้วนะ เนี่ยตรงเนี้ยคือระบบนิเวศมันเลี้ยงตัวมันเองแล้วนะ แหม นี่คือธรรมชาติไม่ต้องใส่ปุ๋ยไม่ต้องอะไรทั้งนั้น นะครับแล้วพื้นที่มันเหลือเพียบเลย นะคุณผู้ชมมาแต่งหน่อยนะ หรือใครจะอยากได้ ตั้งโครงตั้งเพิงมา แล้วตรงเนี้ยทำมาเป็นลานนั่งเล่นอะไรสักอย่าง ได้จะทำมาเป็นโลจะทำมาเป็นโกดังได้ครับผมพื้นที่มันเหลือเยอะมากนะครับนะ เยอะมากจริงๆนะเฉพาะบ้านนี้ก็คือใหญ่โตนะมี1ห้องนอนก็จริงแต่โถงเนี่ยสามารถกั้นเพิ่มได้ห้องนอนทำเพิ่มได้เลยนะครับได้ประมาณ2ห้องนะได้ประมาณ2ห้อง ถ้าจะให้ดีก็เพิ่มอีกสัก1ห้องก็โอเคพอแล้วนะครับ ก็เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเห็นไหมแต่ผมชอบครัวมากเลยนะ <laughs> ผมชอบครัวมากนะ คุณผู้ชมชอบตรงไหน <laughs> คอมเมนต์คุยกันได้ นอกจากครัวแล้วก็วิวด้านหน้านี่ยอมรับเลย สวยจริงๆดีจริงๆเนี่ยแถมไก่ไป แถมไก่ไป1ตัว โอเค นะ154หมู่3นะ154หมู่3ใครรู้สึกว่าโอเคกับทำเลนี้นะไม่ชอบติดถนนใหญ่มาก คือไม่ชอบเสียงรถวึดวันวึดวันมากแต่ก็ไม่ชอบเปลี่ยวด้วยก็ลองดูครับผม ค่อนข้างเป็นส่วนตัวและเดินออกไปสะดวกมาก อย่างที่บอกนะถนนลาดยางตรงนั้นนะคือมีแต่บ้านเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมเห็นไหม บ้านเต็มไปหมดเลยทั้งลาดยางอ่ะที่เขาขี่ลงไปอ่ะ นะเราอยู่ปีกย่อยออกมานะแต่ว่าไฟลายทางไฟฟ้าประปาคือถึงหมด เนี่ยใครชอบหลังนี้ก็สามารถนัดชมได้นะ หรือโทรมาได้ครับ 0805635394 หรือว่า 092-979-9145 เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับผมก็ลองติดต่อได้มานัดชมได้เลยนะแจ้งล่วงหน้าสัก1วันนะครับนะไม่ใช่มาเลยนะแจ้งล่วงหน้าสัก1วัน สิ่งอำนวยความสะดวกพร้อม บ้านก็พร้อมอยู่ สวยด้วย มาตัดแต่งมาปรับตามที่คุณผู้ชมชอบเลยเนี่ยมันยังเหลืออะไรให้ทำอีกเยอะเลยพื้นที่ยังเหลือให้ทำอีกเยอะเลย นะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ